อร่อยทำง่ายกับน้ำมันพืชตรามรกต วันนี้ชวนทำฮัมมูส อาหารประเภทจิ้มยอดนิยมของชาวตะวันออกกลาง มีรสชาติเปรี้ยวเค็มและความมันจากงา ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ เริ่มที่ใส่ถั่วลูกไก่ลงในภาชนะ ตามด้วยงาขาวคั่ว กระเทียมจีน น้ำมะนาว น้ำมันรำข้าวตรามรกต และเกลือป่นเสริมไอโอดีน ปั่นผสมให้เข้ากันจนเนื้อเนียนละเอียด จัดฮัมมูสใส่ลงในภาชนะ ราดด้วยน้ำมันรำข้าวตรามรกต ตกแต่งด้วยถั่วลูกไก่ โรยหน้าด้วยผงปาปริก้า และยี่หร่าคั่วป่น รับประทานคู่กับขนมปังพีตาและผักสด พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับฮัมมูส อาหารสไตล์อาหรับที่ทุกคนต้องชื่นชอบในรสชาติ และสามารถทำตามกันได้ อร่อยทำง่ายและไม่ยุ่งยากแบบนี้ อย่าลืมเอาสูตรนี้ไปทำตามกันนะคะ